แม่ลูกเตรียมตัวไปเที่ยวแล้วครับ ส่วนพี่เดือนเพิ่งหายจากอาการท้องเสียเดี๋ยวรอบหน้าค่อยเอาพี่เดือนไป รอบนี้เอาแม่แป้งกับน้องดาวไปก่อน เดี๋ยวรอบหน้าไปทั้งสามเลย นี่ ไปเลยไปขึ้นรถ ขึ้นรถครับขึ้นรถ ไปแม่แป้งขึ้นรถ ดูหมูอ้วนจะขึ้นรถได้ไหม เดี๋ยวอย่ามาบังแม่ที่ละถอยเลยมาบังแม่แม่เลยไม่เห็นน้องดาว ไป หนึ่งสองหมู หมูเอายกตูดไหวไหมโอ้ย โอ้ย โอ้ยขี้แตกขี้แตน <laughs> อื้อแตกอื้อแตนขึ้นรถไป โอ้ยนอขาเหียนเนียนเท้าขาเหียนขึ้นรถได้บ่เท้าขาเหียนขึ้นรถได้บ่ไปเลยครับไปเลยไปบะ ไปบะเอา slow mo แกนอยู่เอา slow motion เอาไปโอ้ย ไปที่เราดันไปที่ละแป้งดันลูกไปที่ละ ไปแม่แป้งขาเงี้ยวๆเดียงดังเดียงดัง ไปลูกไป โอ้ยเท้าขาเงี้ยวกับเท้าขาเหียนขึ้นรถครับ เรามาลุ้นกันนะคะว่าสองแม่ลูกจะไปเที่ยวไหนกัน แม่แม่ FC ก็จะได้เห็นบรรยากาศเก่าๆนะคะ ระหว่างน้องดาวกับแม่แป้ง วันนี้มีโอกาสนะคะ ว่างนะคะ ก็พาลูกๆมาเที่ยว เย้ ถึงแล้วครับถึงแล้ว แม่แป้งโซ่ขาดเนาะ โอ้ ที่เดิมแล้วก็เวลาเดิมแล้วก็มีแม่ลีมาด้วย เย้วันนี้ก็เป็น วันว่างนะคะ ได้มีโอกาสพาลูกๆนะคะ ได้มา ผ่อนคลายนะคะ แต่ว่าพี่เดือนไม่ได้มานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวโอกาสหน้ารอบหน้านะคะ เพราะว่าพี่เดือนของเราก็ยังอาการท้องเสียก็เพิ่งจะดีขึ้นเนาะให้เขาพักผ่อนก่อนเดี๋ยวพาเข้ามานะคะ อะไรนะ
ไม่ FC เก่งไหมพ่อ FC เก่ง ดิ้นไหม
ฮะ
ดิ้นไหม
ไม่ได้เลย นิ่งมาก โอ้แม่แป้งเราก็ขับถ่ายเป็นปกติแล้วนะคะ นี่โอ้ถือ เด้อเจ้าที่เจ้าฐานลูกหลานผ้าสร้างหน่อยมาแลนเล่นออกกำลังกายอย่าถ่วงอย่าตื่น รักสมรักษาลูกหลานเด้อ มาลงมา ลงมาลูกหลานลงมา มาที่ละเท้าขาเหียน <laughs> ขาลงบนน้อยอีพอข่อยเอ้ย มาลูกมา เมลี่มีข้าวหลามเด้อว่ะผู้ใดบ่ลงบ่ได้กินเด้อ
ข้าวหลามมา
โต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 เก่งเก่งแล้วนี่กล้าลงโอ้
ข้าวหลามเนี่ย
โอ้เห็นข้าวหลามนะเมลี่เก่งเก่งเก่งครับเก่ง ลงมาลงมา
ผมไม่เฮี้ยนอีกแล้วนะ
ผมไม่เฮี้ยนต่อไปแล้วนะครับแม่แม่เอาบัดนี้บ่กล้าลงโต๊ะเอาถ้าเบิ่งเพิ่นสิเฮ็ดจังได ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่ง บื้อเก่งแล้วครับเก่งแล้วเก่งแล้วโอ้ ผมไม่เฮี้ยนอีกต่อไปแล้วนะครับแม่แม่ครับ ผมเป็นหนุ่มแล้วผมเก่งแล้ว เห็นข้าวหลามรีบลงรถเลย เอา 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 สาวขาเงา ลงดีๆ ลูก ลงดีๆ นะคะ เอาลงมาติเล่า ลงมาติล่ะ หาลงมา เร็ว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  เอาลูกข่อยบ่กล้าลงรถ มาบ่ลูก อ่ะ เป็นหยังจังบ่ลงรถ อ่ะ พี่น้องเอ้ย บ่แม่นลูกลงยากเด้ บัดนี้แม่ลงยาก
มาพ่อเอ้ย
ลืมอดีต ลืมอดีตไปแล้ว เพราะไม่ค่อยได้ขึ้นรถ กินข้าวหลาม กินข้าวหลามลูกหลา ลงมาลูกหลา ลงมาเร็วๆ มาเร็วๆ เร็วๆ
อ้วนก็จะเอาแม่ไม่ต้องเอา
อ้วนเอ้ย ให้แม่แป้งก่อน มาลงมาลูก ลงมา ลงมา